ไอ้ฟ้าใสมันต้องพิสูจน์ไอ้ฟ้าใส
มันมีไหมการ์ดอยู่นี่นะก่อนมันอีฮักแงบซะนี่นะไหมการ์ดอยู่เนี้ย
ตัวนี้มัน
มันยังบ่ อีลูป อีลูป
ป้าหัว
ยาวกูแค่ลูกแล้ว
ไทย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 
มึงเนี่ยตัวนี้ยาวกูแค่ลูกลูกกำอะไรหรอ
น่ะ
นี่นะ
หัวมันนะ
ประต
น่ะ
ู เนี่ย
ยังไง
เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมนี่นะไทย
น่ะ
อยู่ในลุมหุ่นก็มี
นี่ฮะน่ะ
ลุมลุมหุ่นก็มีตึม
เรื่องนี้ดูฝาใสนะ น่ะว่าน่ะ นะ มักไง
น่ะ
ไทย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 
นี่ฮะนี่ก็ง่ายละก็นี่นี่เห็นบ่
โอ้โห
อ่า อ่าก็ได้สำคัญหาหรอวะ
ซุปเปอร์มอน
นี่ฮะ น่ะนี่สำคัญอายเห
ย่องกันอยู่ลุม
อืม
ป้า แนวนี้พอหอดสิบไปโลคนนะ
ใกล้ว่าก่อน
นี่
อ๋อลำนี่สุดยอดเลย
ใหญ่
เสื้อ บ่เปลืองดี
ลำอาจบ่ยาว
อันเนี้ยที่เพาะ
ลำกะใหญ่หัวกะใหญ่ได้เบิดนี่นะกิ่งนี่ก็ได้เบิดนี่
ดี
กิ่งมันก็ได้เนาะกิ่งมันใหญ่เด้เนาะ ถ้าเห็นเคยเห็นจะเผื่อเราค่อยมันเนี่ยสว่าโคงหนูโคงหนุ่งไปค่อยนั่นนี่
ปะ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  ไอ้ นี่แล้วลูกเคยเลยวะกูปีนี้
มางัดมันใส่พอเฮานะ
มางัดมันช่วยนี่
นี่อีออนอีอันนั้นน่ะไอซีออนอยู่นั่นนะลำ